สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกันกับเพจกินนัวร์ครัวบ้านๆครับผม พ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ เบิ่งพี่น้องเมนูตำบักถั่วกับไก่ย่างครับ เป็นโตแล้วครับไก่ และก็ข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้องนี่ข้าวเหนียวนึ่งเองนะครับ นี่ครับ มาบ่ต้องเว้าหยังหลายมื้อนี้ลำพี่น้อง เบิ่งตำบักหุ่งตำบักถั่วครับเผ็ดขนาดนี้พี่น้องเอ้ยแบบจวดๆเลยคำใหญ่ๆอู้มะกอกก็มี
อืม
อื้อฮือ
อื้อฮือ
นี่ฝากวางไว้ก่อน สิกินแซ่บๆพี่น้อง อื้อ สุดยอดเลยพี่น้อง คุยคำบางใหญ่ๆรส อื้อฮือ
อืม เสียงหยำเป็นตาแซ่บขนาด
อื้อฮือ อื้อฮือ เอาน้ำมาใส่กระดูกให้หน่อยอืม อื้อฮือ สุดยอดสุดยอดพี่น้อง คักแบบนี้ ตำตำบักถั่วก็แซ่บพี่น้อง แซ่บๆเอาคำใหญ่ๆอื้อฮือ อื้อฮือ อืม
ไก่พริกไทยดำบ่ป๊า
อืม ร่อนง่ายขนาดพี่น้องเอ้ย หลุดออกหมดแล้ว
ซื้อมาแต่ไส ไก่ย่างห้าดาว
อืม
เลิกงานก็เลยไปแวะซื้อจ้ะ
เลิกงานเคยแบบแวะไปซื้อมา มาเฮ็ดคลิป ให้พี่น้องเบิ่ง
กินอ่างพี่น้อง
คิดฮอด อืม มาเด้อมากินนำกันพี่น้องแซ่บๆ อื้อฮือ ขออนุญาตใช้สิบนิ้วเลยเด้อ
ตำใส่มะกอก
อืม
เอามะกอกมาแต่บ้านเรา
สุดยอดพี่น้อง
มะกอกห่อมาแต่บ้านมาอ่านช่องฟรีซไว้
นี่ครับน่องน่องใหญ่ๆเลย ไก่ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องบ่แม่นตัวน้อยๆนะ แซ่บ
อื้อฮือ
อื้อฮือ ติดมือ หิวนำพี่น้องเอ้ย ฝนก็คือสิตกก็บ่ตกพี่น้อง พอดีครึมๆหั้นบ่ตก อื้อฮือ
ตอนแรกว่าเราสิกินปลาทูเนาะ
อืม
หาปลาทูยาก
หาปลาทูมันหาบ่เห็นครับ ว่าสิทอดปลาทูกับตำบักถั่ว
ตลาดก็บ่อยากไป ย้านโควิด
อื้อฮือ สุดยอดพี่น้อง
อือฮึ
อื้อฮือ หมดเลย เบิ่งพี่น้อง อื้อฮือ เม็ดมะกอก แซ่บ บ่ได้ บ่ได้ถ่ายลงโดนแล้ว คำมงคำเว้าก็บ่อยากมีพี่น้องเอ้ย
เว้าเรื่องผลบอลเมื่อคืนนี้ให้พี่น้องฟังแหน่ เอ้าแก้วคู่ใจไปไสแล้ว
แก้วคู่ใจ ทิ่มแล้ว ทิ่มแล้ว
ทีม ทีม ทีมที่ชื่นชอบ
<laughs> น้องเอ้ย อื้อฮือ สุด ๆ อีหลีเลยตำบักถั่ว อืม อืม ใกล้สิสงกรานต์แล้วพี่น้องเนาะ สงกรานต์เมือบ้านเนาะ คือสิคัก ถ้า ถ้าโค มันบ่เป็นโควิดหลายเขาก็คือสิให้เมือเนาะ ถ้าเป็นโควิดหลายเขาก็สิปิดประเทศอีกแหละ ซาเบิ่งนี่ อื้อฮือ แซ่บคักพี่น้อง ฉีกร่างมันก่อนพี่น้องเอ้ย อื้อฮือ
ไก่ห้าดาวมันนุ่มเนาะ
สุดยอด
มัน
นุ่ม
มันแบบ พอดีกิน
แล้วมันมัน อืม มัน มัน มันผ่อยนำ เนื้อมันผ่อย มันแซ่บ แบบ อืม แน่นอนแล้ว เราบ่ต้องหมัก บ่ต้องหยังเพิ่มอีก
อืม
ที่แรกว่าสิทอดปลาทูกับตำบักถั่วให้ลง กินแบบง่ายๆ ให้พี่น้องเบิ่ง คิดฮอดพี่น้องซุผู้ซุคนเด้อ อย่าลืมเข้ามากด มา มากดไลก์ให้แหน่เด้อครับพี่น้อง ช่วย ๆ กัน ผมห่างไปตั้ง หก เดือนกว่าเนาะ บ่ได้เฮ็ดเนาะ
หกเจ็ดเดือน
เกือบ เจ็ด เดือน พี่น้อง จนลืมว่าเจ้าของมีช่อง คนกำลังติดตาม แต่ผมแบบ หยุดไปเลยอืม
ยากงาน
หยุดไปเลย
ยากงาน งานเราหลาย เลิกงานมาแล้วมันก็เหนื่อย แล้วก็เลยบ่ได้พากันเฮ็ด
อืม มันเลยบ่อยาก มันบ่ เลยบ่อยากเฮ็ดหยังเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อย เปลี่ยนงานใหม่แล้วเมื่อยนำ บัดนี้สิพยายามลงคุมื้อ มีคนเบิ่งแหน่ ให้กำลังใจกันแหน่เด้อ ช่วย ๆ กันครับ ดันช่วยกัน อื้อฮือ
เราก็ไปให้กำลังใจเพิ่น
อืม ช่วยกันครับ แบบ เข้ามากดไลก์ กดติดตามผม ผมก็เข้าไปกดไลก์ กดติดตามช่วยครับ ช่วยกันดัน กดมากดกลับครับ ซี้เบิ่งคักคักพี่น้องพู้นเนาะ เนื้อมันก็หลายนำ ไก่นี่ แซ่บนำ อื้อฮือ อื้อฮือ
อือฮึ
ตากล้อง ตากล้องอึมไหลเอื้อกพี่น้อง แซ่บครับที่พยายามเฮ็ดแบบคลิปบ้านๆเรานี่แหละแบบกินง่ายๆ ถ่ายลงเราบ่ เราบ่ได้เลิศหรูคือคนอื่นอะนะครับ เรากินแบบบ้านเรา
กินแบบใดเราก็ลงแบบนั้น
อืม สิบ นิ้วเลยครับ อื้อฮือ โอ้ เข้าท่าพี่น้อง เข้าท่าพอปานเรือ
ตำบักถั่วใส่มะกอกมันนัว เข้ากันเนาะ
มันแซ่บนะ อืม
คิดหยังบ่ออกก็นี่แหละ เมนูบ้านเรา ปิ้งกับตำ
ทอดจั่งซั้นแหละ
อืม
พี่น้อง ทอด ตำ ย่าง เฮ็ดไป แซ่บ อันนี้ก็แซ่บ อื้อฮือ ก้นดุ้ยมันพี่น้อง
อืมเพิ่นกินบ่อันนี้
เบิ่งเบิ่ง ก้นดุ้ยเพิ่นน้อยน้อยไก่ตัวบ่ใหญ่
ตูดไก่
อืม อืม ก้นดุ้ยก้นดุ้ย ดากไก่แหละ อื้อฮือ
เขาบ่กิน มันเป็นจั่งใด
มันก็สิมันมัน
มันมัน
อืม แซ่บแซ่บ
หม้องขี้มัน
โอ้ สิเป็นหยัง
<laughs>
แซ่บหลายเนาะพี่น้อง เกิดบ่มาชาติแล้วบ่กินบ่กินก้นดุ้ยไก่ เบิ่งสิ กิน อันนี้ไปแฮ่งนัวครับ อื้อฮือ
เขาเจ้ามักเข้าเครื่องเดะไก่ย่างห้าดาว
อืม
พริกไทยดำน่ะเนาะ สุดยอดเนาะ
แซ่บครับ
มีน้ำจิ้มอยู่เดะป้า
ได้การ หือ ก็คือเราก็ตำบักถั่วนี่
ตำเผ็ดเผ็ดแทนแจ่วเนาะ คิดบ่ออก
อื้อฮือ
คิดหยังบ่ออกก็กดเข้ามาเบิ่งกันจ้ะ จั่งสิได้เห็นเมนู
แม่น
คิดเมนูกินข้าวแลงออกเนาะ
อืม พี่น้องก็สิว่าบักห่ามึงคือกินโพได้บ่ล่ะ <chuckles> อืม พี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ ฝากติดตามเพจกินนัวครัวบ้านๆ แฟนเพจเฟซบุ๊กก็กินนัวครัวบ้านๆ TikTok ผมก็เล่นเด้อครับ ผมก็เพิ่งเล่น TikTok หากะหัดเล่น TikTok TikTok ผมชื่อ เอฟ ซี กิ่งไผ่ครับ ไปกดติดตามให้เด้อครับ ติดตามกลับคือกันครับ อันนี้ก็ได้ คือกันทุกอย่าง มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ ขอบคุณหลายๆครับ มาเบิ่งมาแยงกัน ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ไปแล้วจ้าหวัดดีจ้า